ขอขวด โอ้ย
อุ้ย
ขอขวด
ขอขวดของเรา
คอ
คอควายคู่นา คอคนขึงขัง คอขลังทางหา งองูใจกล้า ตอจานใจดี ยอหญิงที่ดัง ยอเธอ ตัวทางวิ่งหนี ตัวโตล่ามดี เธอกับเจคู่กัน ยอหญิงโฉภา ตอตาตาหวงมัน ตอปะตักหมุนหัน ขออ่านเข้ามาละ โตมันโทหน้าขาว ตอบูเท่า
เดิน
เดินล่อง อยู่เด่นไม่มอง โดเด็กต้องมีมนต์ ตอเต่าหลังดุง ตอถุงแบกขอน ตอทหารอดทน ทอทงก็นิ่ง นอหนูกวักไกว หนอนกระดึบ
หนอนกระดึบ บอใบไม้อะไรลูก
หนอนกระดึบ
หนอนกระดึบที่บนบอใบไม้ใช่ไหม
บอใบไม้
บอใบไม้อะไรคะ
บอใบไม้พับผม บอปลาตาตึง ทำดาน พวาวางพระพอพระดาจะพนมเป้ากองใบ มามาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ แล้วเรือพายไป พอวิ่งไหลแล้ว พอแหลยงลาจอหาลาเยี่ยวหลอสองพระสี เรือหอเสือดำ หอหีไทยปะ เรือสียาเข้าเหรอ แล้วอ่างเรียงนางแล้วหก เอาคนละค่ะ เอาไว้เอาไว้ พอคนสงขังคนละครั้งข้างละ งูงูได้ก็ตอตาว่าชี เธอฉินชี เธอเท้าวิ่งหนี เธอชื่อล่ำ เธอแต่เธอคู่ ขอสิงขอพาเรือตาดวงพา เขามาตักหนหาหนอได้ก็เป็นโลก มานางมันโทรมาหาเขามาท่าเดินยัง เขาแลไม่มองเราเด็กต้องระวัง ทอเต่าหลังโต ทอสูงแบบ ทอหารโดด ตอสองมือ เรือเหลือ พอไม้ไม้พับผม ปอปลาดาว ปอพูดคำ ขอฝาดอก ขอฝาบัง มาขอฟันดาดา พยายามเผากองใบ มามาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เรือพายไปโลลิงไหล พอแหวนลงลาทอทลาเนี่ยหา สบายเลยสีเหนื่อยจะขอเสือดำ ขอสีใจปะ ยอดยอดทับพลัง เรืออ่างเนืองนอง งูกะ